สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับมาพบกัน อีกครั้งนะครับสวัสดียามเย็นทุกคนทุกท่านนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับ มาให้ชมความคืบหน้าวันแรกของเรานะครับ กับบรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ดูบริเวณโดย รวมนะครับวันนี้ นะครับกับการขุด ของทีมงานเสาะแสรขแมเสรน นะครับ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ซอมโซกระได แมวบองปูนกรุ๊ปเคนียบัด นะครับ ต่อไปก็จะต้องพูด ภาษา <laughs> พื้นบ้านด้วยนะครับ บางทีบางท่านนะครับคนแก่คนเฒ่านะครับ นะครับ มาพบกันวันนี้วันแรกนะครับกำลังเปิดหน้าแรกนะครับ มาดูสภาพแต่ดินแต่ละชั้นนะครับ นี่นะครับ ส่วนดินด้านบนนะครับก็จะเป็น ดินร่วนปนทรายนะครับลักษณะเป็น สีเหลืองนะครับเหนียวเหนียวนิดหน่อยนะครับดินร่วนนะครับข้างล่างก็จะเป็นดินเหนียวแล้วนะครับจาก ดินเดิมลงไปประมาณเมตรยี่สิบ นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นดินเหนียวลักษณะดินแบบนี้นะครับเก็บน้ำได้ดีนะครับ เก็บน้ำได้ดีนะครับแต่ต้องขุดให้ลึกนะครับเพื่อที่จะเก็บกักน้ำนะครับ ก็จะใช้รองรับหน้าฝนน้ำฝนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อแรก ของเรานะครับ ได้ลงมือตอน ประมาณ สิบโมงกว่าแล้วนะครับ ฝนก็เปาะแปะลงมานะครับเพราะว่าเป็น ช่วงหน้าฝนนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาปกตินะครับก็ สภาพดินก็ขุดได้นะครับไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าข้างล่างนั้น จะเป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียว ข้างบนก็จะ นุ่มหน่อยนะครับดินก็จะนิ่มหน่อยนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับ ในการยืนรถนะครับ เพราะว่าคนขับของเราก็มีแต่ บรมอาจารย์นะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นอาจารย์หมูนะครับ ทางนี้ก็เป็นไอ้หนุ่มผมยาวนะครับ กัปตันสมานรัตน์นะครับนี่ชื่อนี่ เหมือนคนขับเครื่องบินเลยนะครับกัปตันนะครับ ขับรถ แมคโครนี่ สุดยอดมากนะครับ ฝีมือ นะครับเป็น วัยรุ่นนะครับวัยรุ่น ยังโสดนะครับ ยังโสด นะครับทำงานดี นะครับไม่กินเหล้านะครับนี่แหละนะครับ ในลักษณะรูปบ่อของเราก็จะเป็นฟรีฟอร์มนะครับ ขุดตาม ลักษณะออกแบบนะครับ กับพื้นที่นะครับให้ สมดุลกับพื้นที่นะครับ พื้นที่ก็จะเอียง slope ไปด้านหนึ่งนะครับ นะครับด้านฝั่งโน้นนะครับลงไปนะครับ พื้นที่จะไม่เสมอกันนะครับฝั่งนี้เราก็จะเป็นการขุดบ่อล็อกน้ำไว้นะครับ อืม เป็น ฝั่งด้านทิศ ใต้นะครับทิศใต้ เพื่อออกแบบให้ กับที่อยู่อาศัยด้วยนะครับออกแบบตามทิศทางลมนั่นเองนะครับเพื่อที่จะ รับลมร้อน นั่นเองนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับก็มีโคกมีหนองมีนานะครับสามอย่าง นะครับเหมือนเดิมนะครับก็ พื้นที่ติดถนนนะครับ อาจจะทำเป็น เกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับ มีร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ ส้มตำนะครับไก่ย่างอะไรทั่วไปประมาณนั้นนะครับก็ นะครับ ท่านเจ้าของว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับพูดง่ายๆนะครับว่านะครับเข้ามาก็ สามารถที่จะศึกษาดูงานได้นะครับกับ ผลผลิตทางการเกษตรหรือว่า ทางอาหารทางอะไรนะครับก็หลายแบบหลายอย่างนะครับพื้นที่รวมทั้งหมดสี่ไร่นะครับ ก็ จัดสรรปันส่วนให้ มีโคกมีหนองมีนานะครับสามอย่างนะครับ ถ้ามีน้ำแล้วเราจะบริหารจัดการเรื่องปลูกเรื่องอะไรก็โอเคนะครับแล้วก็ เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรนะครับ นี่แหละคือข้อสำคัญที่ การบริหารจัดการนะครับขอให้มีน้ำก่อนนะครับ ต้องขุดบ่อนะครับ เพื่อจะเก็บกักน้ำในช่วงนี้นะครับระยะหน้าฝนนะครับก็จะนะครับถ้าเรารอแต่ ฝนอย่างเดียวนะครับอาจจะ คงจะยากนะครับ ก็ต้องอาศัยนะครับ ที่เก็บกักน้ำไว้ด้วยนะครับ หรือว่าจะ ใช้บ่อบาดาลอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ บ่อบาดาลก็ไม่มีที่เก็บ พักน้ำแล้วก็นะครับถ้าไม่ขุดบ่อก็ไม่มีที่เลี้ยงปลานะครับ น้ำบ่อบาดาลนะครับอาจจะ ใช้ไม่เพียงพอนะครับเพราะว่า ต้องเอามาเก็บสต็อกไว้เยอะๆนะครับถึงจะดีนะครับถ้าเอา มาใช้เลยก็นะครับ อาจจะไม่ค่อยดีต่อพืชผักนะครับเพราะว่าน้ำยังมีกรดมีอะไรอยู่นะครับ บางคนบางท่านก็อาจจะ ทำแท้งนะครับแต่แท้งประโยชน์ก็อาจจะได้อย่างเสียอย่างดีอย่างเสียอย่างนะครับ คือการเลี้ยงปลาและบรรยากาศไม่ได้นะครับถ้าทำแท้งนะครับแท้งน้ำนะครับก็ นี่ก็เป็นการให้ข้อคิดนะครับแต่ละความคิดอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเราทำเป็นลักษณะเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับเราก็ต้องมีแหล่งน้ำนะครับมี ที่เลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยนะครับไม่ว่าจะเป็น สัตว์น้ำนะครับทุกอย่างนะครับ คือแหล่งน้ำนะครับสำคัญและก็บรรยากาศนะครับ ความชุ่มชื้นนะครับถ้ามีน้ำในบ่อในสระนะครับความเย็นนะครับความชื้นอากาศนะครับก็จะ บริสุทธิ์นะครับ ถ้าเราใช้น้ำบาดาลก็ใช้ แค่ไว้ในแท้งหรือ ในท่อนะครับแค่เปิดมากระจาย นะครับอาจจะไม่มีความชุ่มชื้นอยู่ใต้พื้นดินนะครับอาจจะ ชื้นนิดๆหน่อยๆนะครับเวลาลมหรือโดนแดดโดนลมมาก็อาจจะแห้งนะครับไม่เหมือนความชื้นที่อยู่ใต้ดินนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข้อคิดให้ท่านผู้ชมนะครับเอาไปเป็นแนวความคิดนะครับ กับ ข้อมูลในการตัดสินใจนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมเองก็นะครับพยายามหาข้อมูลนะครับมาเพื่อที่จะ บอกเล่ากันต่อนะครับ นั่นเองนะครับก็ แล้วแต่ความคิดแต่ละบุคคลนะครับก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับต้อง เอ่อเข้าใจตาม นี้ด้วยนะครับ สำหรับความคิดก็ร้อยคนก็ร้อยความคิดพันคนก็พันความคิดเนาะไม่เหมือนกันนั่นแหละครับ เอาก็ได้แต่เอาข้อมูลต่างๆนะครับมานำเสนอเพื่อที่จะให้ทุกคนทุกท่านได้ออกความคิดเห็นเท่านั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณสวัสดีครับ เพลงโมติดเฮ้ย ลืมเพลงลืมตะตะอตึสระอมันเสมอ ยี่ <laughs>